สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ นายมาริโอ ดรากีกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางของกลุ่มประเทศยุโรปที่ใช้เงินสกุลร่วมยูโร ซึ่งมีอยู่ สิบเก้า ประเทศด้วยกันนะครับ ออกมาประกาศว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยจนกระทั่งปีหน้า คำประกาศของนายมาริโอ ดรากีนี่เท่ากับว่าทางธนาคารกลางของ อี ซี บี เนี่ยได้เปลี่ยนนะครับจากการ เข้าเกียร์ชะลอตัวกลายเป็นเหยียบคันเร่งแทนนะครับ โดยที่หลังจากไม่กี่เดือนนะครับที่หยุดการทำนโยบาย คิว อี นะครับ โดยการที่ปั๊มเงินเข้าไปนะครับ สองจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับ เพื่อที่จะซื้อพันธบัตรออกมานะครับ เพื่อที่จะอัดสภาพคล่องเข้าไปเนี่ย แต่ว่าตอนนี้นะครับต้องหันมากลับนะครับ มากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ด้วยการเปิดมาตรการนะครับ เพื่อที่จะให้แบงก์เนี่ยได้รับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ เป็นโครงการ สอง ปีนะครับ เพื่อที่จะปล่อยกู้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เท่ากับว่านายมาริโอ ดรากีนะครับ เป็นกังวลใจนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจของ อี ซี บี ณ ขณะนี้นะครับ โดยมีการประกาศว่า จี ดี พี นะครับ ของกลุ่มประเทศยูโรโซนเนี่ย ปีนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับลงนะครับ จากการประมาณการก่อนหน้านี้ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อนะครับ ปรับลงมาจาก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ